โครงสร้างและการเจริญเติบโตของลำต้น ลำต้นเป็นอวัยวะที่โดยทั่วไปเจริญอยู่เหนือระดับผิวดินถัดถัดขึ้นมาจากราก ทำทำหน้าที่สร้างใบชูกิ่งก้านใบดอกและผล และเป็นเส้นทางลำเลียงน้ำธาตุอาหารและอาหารส่งไปยังส่วนต่างๆ โครงสร้างภายนอกของลำต้นแตกแตกต่างจากรากคือมีข้อและปล้อง บริเวณข้อมีใบและซอกใบมีตา โครงสร้างภายในของปลายยอดตัดตามตัดตามยาว โครงสร้างภายในของปลายยอดตัดตัดตามยาวสามารถศึกษาได้จากโครงสร้างของปลายยอดพืชใบเลี้ยงคู่ตัดตามยาวซึ่งมีความแตกต่างจากโครงสร้างของปลายรากคือ ปลายยอดจะมีส่วนของใบและตาตามซอกแตกออกมาด้านข้างด้วยที่บริเวณส่วนปลายยอดประกอบด้วยเซลล์เจริญทำหน้าที่แบ่งเซลล์ ดังนั้นส่วนของปลายยอดจึงมีหน้าที่สำคัญในการเพิ่มความสูงให้กับลำต้นพืชหรือความยาวของกิ่งโครงสร้างของปลายยอดประกอบด้วยเนื้อเนื้อเยื่อบริเวณต่างๆ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เนื้อเยื่อเจริญปลายยอด อยู่บริเวณปลายสุดของลำต้น เนื้อเยื่อบริเวณนี้มีกลุ่มเซลล์เจริญที่พัฒนาไปเป็นลำต้น ใบ และตาตามซอก โดยปกติ ตาตามซอกจะเจริญไปเป็นกิ่ง สอง ใบเริ่มเกิด หรือเนื้อเยื่อกำเนิดใบ อยู่ด้านข้างของเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด ที่เป็นขอบของความโค้ง ถ้าพืชที่มีถ้าพืชที่ศึกษามีการเรียงใบบนกิ่งแบบตรงข้ามจะเห็นใบเริ่มเกิดอยู่สองข้าง หากพืชที่ศึกษามีการเรียงใบแบบสลับ ใบเริ่มเกิดจะมีข้างเดียว โดยใบเริ่มเกิดจะเจริญพัฒนาไปเป็นใบอ่อน บริเวณตรงกลางของโคนใบเริ่มเกิดจะเห็นเซลล์ขนาดเล็ก รูปร่างยาวเรียงตัวเป็นแนวยาวจากลำต้นอ่อน ขึ้นไปจนเกือบถึงส่วนปลาย เซลล์เหล่านี้ต่อไปจะเจริญไปเป็นเนื้อเยื่อท่อลำเลียงจากลำต้นสู่ใบ สาม ใบอ่อน เป็นใบที่เจริญไม่เต็มที่ของเซลล์ใบที่ยังมีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนสภาพต่อได้เพื่อเพิ่มความหนาและขนาดของใบ ระยะนี้ใบอ่อนจะยังแผ่กางไม่เต็มที่โดยที่ซอกของใบอ่อนจะมีเนื้อเยื่อต้นกำเนิดกิ่ง เรียกว่า ตาตามซอกแรกเริ่มเกิด ต่อไปจะพัฒนาไปเป็นตาตามซอก เมื่อใบที่รองรับตาเจริญเต็มที่ ซึ่งตาตามซอกสามารถเจริญไปเป็นกิ่งใหม่ได้ สี่ ลำต้นอ่อน อยู่ถัดจากตำแหน่งใบเริ่มเกิดลงมาเป็นบริเวณที่พบเซลล์ที่มีแนวการแบ่งเซลล์ตั้งฉากกับแกนยาวของลำต้น เซลล์ที่ได้จากการแบ่งจะมีการขยายขนาดทั้งด้านความยาวและความกว้าง ทำให้ลำต้นสูงขึ้นและมีขนาดใหญ่ จากนั้นเซลล์จะเปลี่ยนสภาพและเจริญเต็มที่เพื่อเพื่อเป็นเซลล์ชนิดต่างๆ ในเนื้อเยื่อถาวรเพื่อทำหน้าที่เฉพาะต่อไป ลำพืชใบเลี้ยงคู่จะพบระยะการเติบโตของแต่ละบริเวณแตกต่างกันตามระยะห่างจากปลายยอดซึ่งหากตัดตามขวางลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ บริเวณใกล้ยอดหรือเป็นบริเวณที่ลำต้นยังอ่อน จะพบโครงสร้างภายในของลำต้นที่มีการเติบโตปฐมภูมิ ซึ่งได้จากการแบ่งเซลล์ของเนื้อเยื่อปลายยอด ทำให้ลำต้นหรือกิ่งมีขนาดยาวขึ้น หากตัดตามขวางลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่บริเวณห่างจากยอด หรือเป็นบริเวณที่ลำต้นแก่จะพบการเติบโตทุติยภูมิ ซึ่งได้จากการแบ่งเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างทำให้ลำต้นขยายขนาดใหญ่ขึ้น โครงสร้างภายในของลำต้นระยะที่มีการเติบโตปฐมภูมิ จะพบว่าการเติบโตปฐมภูมิของลำต้นจะคล้ายๆกับราก นั่นคือบริเวณของลำต้นอ่อนที่ที่เซลล์มีการเปลี่ยนสภาพและเจริญเต็มที่ไปเป็นเนื้อเยื่อถาวรต่างๆนั้น เป็นการเจริญต่อเนื่องจากเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด และเมื่อศึกษาลำต้นพืชตัดตามขวางภายในภายใต้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบจะเห็นบริเวณชั้นต่างๆ สามบริเวณดังนี้ หนึ่ง เอพีเดอร์มิส เป็นชั้นนอกสุด เซลล์มักเรียงเป็นหนึ่งแถว ส่วนใหญ่ประกอบด้วยเซลล์พิวโดเซลล์คลุม อาจมีขน อาจมีขนที่มีลักษณะต่างๆ ตามพืช คอร์เทกซ์เป็นชั้นถัดจากเอพิเดอร์มิสเข้าไปประกอบด้วยเซลล์จำนวนน้อยชั้น จึงอาจเห็นชั้นนี้ไม่ชัดเจน เนื้อเยื่อที่พบมีหลายชนิดส่วนใหญ่เป็นพาเรนคิมา และมักมีคอเรนคิมาอยู่ติดติดกับเอพิเดอร์มิสโดยรอบหรืออาจมีเฉพาะบริเวณที่เป็นเหลี่ยมหรือสันของลำต้นในลำต้นพืชระยะอ่อนหรือ ในพืชล้มลุก ภายในเซลล์ชั้นคอร์เทกซ์ ที่อยู่ใกล้กับเอพิเดอร์มิสจะมี คลอโรพลาสต์จำนวนมาก ทำให้เห็นลำต้นเป็นสีเขียว สาม สตีล สาม สตีลเป็นชั้นที่อยู่ถัดจากคอร์เทกซ์เข้าไป อาจแบ่งแยกชั้นสตีลออกจากคอร์เทกซ์ได้ไม่ชัดเจน โดยทั่วไปสตีลจะมีบริเวณกว้างมาก ประกอบด้วย หนึ่ง วาสคิวลาร์บันเดิล ในพืชใบเลี้ยงคู่ที่เป็นพืชล้มลุก มีวาสคิวลาร์บันเดิลจำนวนหลายกลุ่มเรียงเป็นหนึ่งวง แต่ละกลุ่ม หรือมัดประกอบ ด้วยไซเลมปฐมภูมิอยู่ด้านใน และโฟลเอมปฐมภูมิอยู่ด้านนอก โดยเรียงตัว ในแนวรัศมีเดียวกัน ส่วน วาสคิวลาร์บันเดิล ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเรียงตัวกระจาย อยู่ทั่ว เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อผืน ทำให้เห็น ขอบเขต ของพิน และคอร์เทกซ์ไม่ชัดเจน วาสคิวลาร์ บันเดิลแต่ละ มัดจะมีเวส เซลเมมเบอร์ที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษจำนวน สองถึงสาม เซลล์อยู่ในไซเลม และอาจมีไฟเบอร์ล้อมรอบ แต่ละวาสคิวลาร์บันเดิล เพื่อป้องกันหรือสร้างความแข็งแรงให้กับวาสคิวลาร์บันเดิล สาม พิน อยู่ใน อยู่ชั้นในสุด ที่กลางลำต้น ถัดจาก แนววาสคิวลาร์บันเดิลเข้าไป ส่วนใหญ่ประกอบด้วยพาเรนคิมาที่สะสมแป้งหรือสารต่างๆ ในพืชใบเลี้ยงคู่สามารถเห็นพินได้อย่างชัดเจน สำหรับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งวาสคิวลาร์บันเดิลเรียงตัวแบบกระจายไม่สามารถแยกบริเวณพินได้อย่างชัดเจน โครงสร้างภายในของ ลำต้นระยะที่มีการเติบโตทุติยภูมิ การเติบโตทุติยภูมิของ ของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ทำ ทำให้ลำต้นมีขนาดใหญ่ขึ้นเนื่องจากการมี เนื่องจากมีการสร้างเนื้อเยื่อถาวรเพิ่มจากการแบ่งเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อเจริญทุติยภูมิได้ ได้แก่ วาสคิวลาร์แคมเบียน และคอร์กแคมเบียน วาสคิวลาร์แคมเบียนเปลี่ยนสภาพมาจากเซลล์ที่อยู่ระหว่างไซ เลมปฐมภูมิ และโฟลเอมปฐมภูมิ และเซลล์ระหว่างวาสคิวลาร์บันเดิลสองกลุ่มโดยวาสคิวลาร์แคมเบียน จะเชื่อมเรียง ตัวเป็นวง และทำหน้าที่แบ่งเซลล์สร้างไซเลมทุติยภูมิเข้าด้านใน และโฟลเอมทุติยภูมิออกด้านนอก เซลล์ของไซเลมทุติยภูมิที่มีความแข็งแรงและเพิ่มจำนวนมากขึ้นนี้จะดันเนื้อเยื่อ ที่อยู่ชั้นถัดจากออกด้านนอก จนทำให้เซลล์ของโฟลเอมปฐมภูมิซึ่งไม่แข็งแรงอาจถูกเบียดเบียนจนสลายไปหรืออาจเปลี่ยนสภาพเป็นเซลล์ที่แข็งแรงขึ้น เช่น ไฟเบอร์ ในพืชใบเลี้ยงคู่ชนิดล้มลุก มีการเติบโตทุติยภูมิน้อยจึงสร้างเนื้อเยื่อเพิ่มได้น้อย สำหรับพืชใบเลี้ยงคู่ชนิดไม้ต้นหรือมีเนื้อ วาสคิวลาร์แคมเบียมจะสร้างไซเลมทุติยภูมิและโฟลเอมทุติยภูมิเพิ่มขึ้น โดยการเติบโตทุติยภูมิของลำต้นของพืชชนิดนี้จะเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดชีวิต จึงเกิดเนื้อที่มีที่มีลักษณะเฉพาะตามชนิดพืช โดยส่วนใหญ่เซลล์ใต้เอพิเดอร์มิสเปลี่ยนสภาพเป็นคอร์กแคมเบียมเพื่อสร้างพีริเดียมขึ้นทดแทนทำให้ปริมาณหรือขอบเขตเนื้อเยื่อมากขึ้น ส่วนเปลือกไม้ เป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดที่อยู่ด้านนอกของวาสคิวลาร์แคมเบียม ซึ่งคือส่วนของโฟลเอม เนื้อเยื่อในชั้นคอร์เทกซ์ และเนื้อเยื่อเพริเดียม เปลือกไม้มีลักษณะเฉพาะตามชนิดของพืช สำหรับเนื้อไม้สามารถแบ่งได้เป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนหนึ่งส่วนที่หนึ่ง เป็นไซเลมที่มีอายุมากที่สุด จะอยู่ชั้นในสุดของลำต้น ถ้าลำต้นมีอายุมากไซเลมที่มีอายุมากจะหยุดลำเลียงน้ำเพราะถูกอุดตัน แต่ยังทำหน้าที่ให้ความแข็งแรงและสะสมสารอินทรีย์ต่างๆ จึงมักมองเห็นไซเลมมีสีเข้มเรียกไซเลมบริเวณนี้ว่าแก่นไม้ ซึ่งจะมีความแข็งแรงมากกว่าบริเวณอื่นแก่นไม้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากไซเลมชั้นถัดออกมามีที่มีอายุมากขึ้นจะหยุดลำเลียงน้ำกลายเป็นแก่นไม้เพิ่มขึ้น ส่วนที่สองเป็นไซเลมที่อยู่รอบนอก ซึ่งมีสีจางกว่าชั้นใน ยังคงทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารต่อไป เรียกชั้นนี้ว่ากระพี้ไม้ ชั้นกระพี้ไม้จะมีความหนาค่อนข้างคงที่ การสร้างเนื้อไม้ของพืชบางชนิดจะมีได้มากน้อยต่างกันในแต่ละฤดูของรอบหนึ่งปี ทั้งนี้อาจขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำเป็นสำคัญในภาวะที่สิ่งแวดล้อมน้ำอุดมสมบูรณ์วาสคิวลาร์แคมเบียมจะแบ่งเซลล์ได้ไซเลมจำนวนมาก และเซลล์มีขนาดใหญ่ทำหน้าที่เป็นแถบสีจาง และเป็นบริเวณกว้างในเนื้อไม้ ส่วนในภาวะที่สภาพแวดล้อมแห้งแล้งและขาดแคลนน้ำ วาสคิวลาร์แคมเบียมจะแบ่งเซลล์ได้ไซเลมจำนวนน้อยและเซลล์มีขนาดเล็ก ทำให้เห็นเป็นแถบสีเข้มและบริเวณแคบลักษณะดังกล่าวทำให้เนื้อไม้มีสีจางและมีสีสลับกันมองเห็นเป็นวงเรียกว่าวงปี